Happy birthday to อาคินเป่า
เป่าเลยคินเป่าเลย
เอา โอ้โอ้เอาเอาอ้า
เย
ว้้
สีสา
วันนี้วันอะไร
วันเกิดไอคินสามขวบเหมือนกัน
โอเคครับลูก
ข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลและนานเทอญอ้าวประเคนได้เลยจ้า
อันนี้ด้วยครับ
อ่ากรวดน้ำละก่อนนะมาเตภวาวันตรายโยติอายุวันโนสุขังพระลัง
สาธุ
ความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงประกอบอาชีพการงานเจริญรุ่งเรืองก้าวนะเจริญพร
นี่ไงเอาน้ำมนต์เลยครับไปรับงูสาธุ สาธุ
เปียกหมดเลยทำไมไม่เหรอ
โอเค เก่งมากครับ
สวัสดีครับยัง
ฮะ
และเริ่มพิธีในการสวดมนต์ และเช้าวันที่ 1 มกราคม
เอาเลย
สาธุ
2568 เวลา 7นาฬิกา30นาทีร่วมทำบุญ
ไป
ที่สามารถนำปัจจุปัจจัยใส่ตู้ได้
สาธุกับพระสาธุ อากาพระลาพระละไปละสาธุ
คณะกรรมการจัดงานประจำปีปิดทองนมัสการพระคุณเจ้าหลวงปู่ทองประจำปี 2568 ในเดือนกุมภาพันธ์ มีความประสงค์ขอ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to อาคินเป่า
เอา โอ้โอ้เอาเอาอ้า
เย
ว้า
้
สุขสันต์วันเกิดครบรอบสามขวบครับ
เออเย้
ดูสิ
เย้
เป็นรูปอะไรนี่
ทับเปอร์ไว้เลยปล่อยใหญ่ดู
เออสไปเดอร์แมนปล่อยยายตุ้ม
มีตัวอะไรอีกมีเยอะแยะเลยดูสิ
ดูดิเต็มเลย
ขอกินหน่อย
เดี๋ยวเจนเจนยังไม่ได้ถ่ายรูปเลย เดี๋ยวก่อนถ่ายรูปไหมอ่ะถ่ายรูปก่อนอ่ะอ่ะ เคาะก่อนเคาะก่อน
เอาตัวไหนอะ
เอาตัวไหน
อาทิตย์แม่ซื้อสีอะไร
เอาตัวเงาเงาๆไหม
เอาสีอะไรครับ
เอาที่มันอยู่ในเงาไหม
เอานี่ไหม
อันนี้ไหม
เอาตัวเงาเงาๆไหม
โอเคตัวนี้นะ แกะเลย
ไหนคินคินอมเพียงสิโว้ม
ใช่หรือเปล่า
ไหนคินเป่าเพียงสิเพียงเพียง
ดูการ์ดก่อนได้ไหม
ได้
กันเลยอะ
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวก่อนเอาไว้ไม่ให้ดู ไม่ให้ดูต้องลุ้นด้วยกัน
ขอดูสิเอาขอดูดูการ์ด
หนึ่งสอง
มาดูหน่อย
อะไรอะ
หนึ่งแกะเลย
แกะเลยแกะเลยคินแกะเลย
นี่แกะให้ โอ้อันนี้กันล่ำเบอร์ไปพูดละชึบ
เอาเร็วเอาเร็ว
อันนี้อันนี้จากพี่อะไรนะ
อันนี้ของมินดา
พี่มินดา
อันนี้ของพี่บดินใช่
แกะแกะแกะพี่ช่วยน้องด้วยน้องอาจจะไม่ค่อยได้
ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
ข้ามกันสองตัวนี่เลย
ก่อยๆแกะ
หนึ่งสองสาม
โอเค เอาดู
ตัวอะไร
ไม่ดูการดไม่ดูการดไม่ดูการด
แกะ
อะไรอะไหนพี่ดูการ์ดหน่อยพี่ดูการ์ดหน่อย
กินกินว้าวโอ้โหสีเหรอ
อุ้ยน่า
ตัวนี้บ้างตัวนี้ตัวหนึง
ไม่ใช่เดี๋ยวให้น้องแกะถุงนะคะ
น้องแกะถุงข้างในก็ได้
ให้น้องแกะถุงให้น้องแกะถุง
มากิน
แยกกระรุ่นแกมากองเหมือนแยกคือ
หนึ่งสองสามปึ๊บ
หนูขอสามพันแล้วนะ
โอ้โอ้
ซ้ำกันไหมพี่ พี่ซ้ำไหมโอเคโอเค
ว้าว
เดี๋ยวเอาให้พี่นี่
อ้าว
เดี๋ยวเอามาแกะกล่องใหญ่
เอาแล้วกองใหญ่กองใหญ่
กองใหญ่กองใหญ่
ให้พี่นะ
นี่นี่ของ
โอ้ให้คินนะ
ให้กินครับของ
อาคีนขอบคุณลุงนัทด้วยครับอาคีน
ตอนนี้จะได้ในที่สุดก็ได้นี่คืออย่างนี้ ของน้องเนี่ยเหรอ
เอาไหมเอาไหม
ของน้อง
ก็ซื้อของขวัญไปแล้วซื้อของขวัญให้คืนแล้วเราไปแล้ว
เอาเลยทีนี้ใหญ่
ไหนไหนไหน
หนึ่งสองห้าม
สีม่วง
โอ้โห
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะอาคิน
อันนี้ก็กล่องสุ่มนะของยาย่า
ว่ามันคืออะไร
อ๋อโอเค
นี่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 มาแล้วนี่ ขนมหรือเปล่า
ไม่รู้ไม่รู้สิอะไรอ่ะ
มันเงิน
คินจะ
กล่องสุ่มของของยายเอกกับยายอ้อม นี่ถุงนี้ของยายเอกกับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับก่อน
คินดูชุดสิ
ไหนดูชุดดูสิชุดใส่ได้
แกะแกะแกะ
แกะสิใส่กันได้เป็นอะไรอ่ะ
แกะสิแกะสิ
ไม่มีว่าก็ได้
ถ้าอะไรอ่ะ
มีแฮมเบอร์เกอร์ด้วย
เห็นเอ็มไม่แน่
โอ้แกะสิแกะ
แกะไหมแกะไหม
คินจะคินอยากได้อะไร คินอยากได้อะไร
ได้อะไร
อยากได้เบอร์เกอร์โอ้
อะไรนะ
โห
อะไรเนี่ยอะไรฮะ อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ
ตอนนั้นก็รู้เหมือนกัน
อะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้แตกแตกเออแก้
แก้วอะไรอะไร
แก้วของคิน
แก้วของคินแก้วของคินอันนี้ชุด ชุด ชุดญี่ปุ่น ชุดอะไรน่ะ ไหนไหนไหนดูซิดูซิ
ก่อนนะเดี๋ยวค่อยไปกินน้ำแล้วโอเคไหม
ญี่ปุ่นกิโมโนอะไรเนี่ยโกโก้เสื้อยีน เราใส่กับเชิ้ตสีขาวนะ ครับสิลูก
เชิ้ตสีขาวยังไม่มีเลยครับ ขอเพิ่มครับป้าพึ่งให้อะไรนะ
ปล่อยมัน
เออป้าพึ่งให้ของขวัญเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันมันคืออะไรก็ไม่รู้
อ๋อคืออะไรก็ไม่รู้เหรอ
ดึงเลยดึงเลย
นั่นไม่ได้แม่
แกะเลย
ของแอมว่าทีหลัง
เฮ้ย
นั่น
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
อะไรอะไรอ่ะ
เฮ้ย
อุ้ยอะไรน่ะ
เลยเลยเลย
เอาไม่
ไหนโอเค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 เดี๋ยวแกะเองอะ
ทำไมทุกคนหยิบได้แต่สีชมพูเมื่อกี้ไม่ได้หยิบได้สีอะไร
ไหนคินอยากได้ตัวไหนดูสิ
ได้ตัวไหนได้ตัวไหน
เอาตัวไหนตัวไหนชี้สิ
สุ่มเหมือนกัน
ตัวแพนด้าเหรอ โอเค
ของพี่ไผ่ก็สุ่มเหมือนกันเหรอ ของใคร
ของป้าพึ่งของป้าพึ่ง
จะปี
ปอปีพันไหมเหรอ
อุ้ยอันนี้ก็เคยมีนะ
อาคินทำไงนะอาคิน
ดึงดึง
ดึง
ดึงแจก
ก่อนไม่ได้ไม่ได้
อันนี้นี่ดึงนี่โอเคนั่นแหละอ่ะดึงดึงดึงแอมช่วยจับอ้าว
เฮ้ยลุ้นอาคินถ้ามันได้สีเขียวซ้ำเหมือนเดิมอะ
ดึงใหม่ ดึงใหม่ ดูซิจะได้
ลุ้นมากเลย
ซ้ำห
แอมเช็คการ์ดก่อนแอมเช็คการ์ด เช็คการ์ดแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงลูก
ดูการ์ดดิดูการ์ดดิ
การไหน
ได้อะไรอะ
ทำไม
แกะแกะ
ทำไมทุกคนได้ทำไมทุกคนได้
แกะตรงนี้สิลูกแกะตรงนี้ค่ะ
ได้ได้
ทำให้นี่ไง
หนึ่งสองสาม
ไม่ใช่นี่ไง
การไหน
เอาอันนี้ค่ะ
นี่ไงหนึ่งสอง
ทุกคนได้แต่สีชมพู
หมูเด้งหมูเด้งเหรอในหมูเด้งเหรอ
หมูอุดอุดเหรอ
ตาหมุนได้ไหม
ไม่ไม่ไม่ได้ทำไมทุกคนทำไมทุกคนได้การ
ต่อไปต่อไปของพี่ไผ่ของพี่ไผ่
อ่ะของป้าพึ่งเก็บก่อน
ขอบคุณครับป้าพึ่งก่อน ขอบคุณครับป้าพึ่งลูก ขอบคุณครับป้าพึ่ง
กองซุงมันมีหลายอย่าง
อันนี้ไอ้ไอ้ตรงนี้เอาตัวไหน
หรือว่าไงวะ
ไหนตัวไหนตัวไหนชี้ใหม่สิเอาตัวไหน
อยากได้ตัวไหน
ตัวนี้เหรอ
อยากได้ตัวนั้นเหรอเอาแกะ
กองซุงนี่
อาคินครับ ขอบคุณครับพี่ไผ่
เอาการไหน
อ่ะขอบคุณค่ะ
แกะแกะแกะให้กับเราช่วยแกะเร็ว
ตรงไหน
อาคินอาคินเทคนิคเทคนิคพี่เคาะยังไงนะ
เทคนิคยังไงเคาะสามสาม
ต้องเคาะตรงในสามครั้ง
เดี๋ยวไปล่างจะกินละ
ตลับอันนี้อ่ะสลับบ้างเลย
ใส่ละกี้
เอออาคินชอบอาคินชอบสี
สลับกันตำแหน่งเดิมตลอด
ตัวไหน
โอ้ยโอ้ดีใจดีใจ
มันอยากได้แบล็คมันอยากได้ได้แคทแบล็คแบล็คแคท
เร็ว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 
หนึ่งสอง
สีอะไรอาคินเอาสีอะไรครับ สีอะไร เอาสีอะไร
สีอะไร
สีอะไร
ใช่สีที่กิน
ว้าวว้าว
ตกตรงนั้นเลย
โอ้ว้าเลย
ต่อไปต่อไป อันนี้ของยายอีทลูกของยายอีท
การไหน
มาเดี๋ยวเนี่ยมัน
การไหน
ถามยายอีทถามยายอีทแกะเลยไหม
ของยายอีแกะได้ไหม
แต่ไม่ได้มาแกะ
ให้ยายช่วยสิปะ
ของยายยาย
ให้ยายอีช่วยแกะเร็ว
ได้สีแดงสองคน
ยังบ่ตัด
ยัง
ตัดมันชอบโมเมนต์มันชอบโมเมนต์ของได้
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวแกะเอง
บอดได้บอด
ว้าว
อะไรนะ
รถน้องอาร์ตรถแมคโครว้าวว้าว
ของใคร
ขอบคุณครับยายยัง
รถอะไรนะ
แกะแกะตรงนี้มันไหม
ไหนยายอยู่ไหนขอบคุณยายครับ
คุณยายก่อนขอบคุณยายก่อน
ของใคร
ขอบคุณยายตาตา
ยายอยู่ไหนยายอยู่ไหน
ตาตาล่ะตาตาล่ะหอมแก้มยายก่อนแล้ว
อะไรนะคะ
เล่นตรงนี้เหรอ โอเค
เล่นเล่นเหรอ
อาคินค่อยเล่นแกะก่อนแกะอย่างอื่นก่อน
ได้แกะ
ของยายอีถูกใจที่สุดเลย
คิดเดี๋ยวก่อนคิดเดี๋ยวก่อนคิดเดี๋ยว
เดี๋ยวต้องใส่ถ่าน
ใส่ถ่านก่อนนะ
ทำไมอยากเล่นอ่ะ
หนู
แกะให้หมดก่อนแกะ
แกะให้หมดก่อนนี่
ขอให้หมดก่อน
แกะของก่อนแกะของก่อน
นี่ของใครเนี่ยเนาะ
อะแกะของตาก่อน
นี่ของใคร
ใส่แบตก่อนใส่แบต
ใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวยายไปใส่แบตให้ก่อน
ให้ถึงพรุ่งนี้
หันมาหันมา
ขอขอบคุณตาตาก่อนขอบคุณตาตาก่อนเร็วขอบคุณตาตาก่อน
อุ้ย
โอ้โห
อุ้ย
ซื้ออะไรให้
อุ้ยทำไมไม่ได้สีชมพู
อุ้ยอะไรอยู่ข้างในอะ
ไม่รู้กันไม่รู้อ่ะ
ใครจริงของใคร
ตาตาซื้ออะไรมา
ของใครนะ ของใครนะ ไม่ไม่ใครซื้อให้นะ
ใครซื้อให้อาคินนะ
อาคินเดี๋ยวก่อนครับ
อันนี้ก่อน
แกะนี้ก่อน
ดิ
แกะ
ของตาก่อน
ไม่เสร็จ
กันไกลไปไหนวะ
ดูไหนแล้วรถในหัว
เดี๋ยวกันไปใส่ถ่าน
เดี๋ยวไปใส่ ถ่าน
อยู่
ให้แกะได้ไหม
ใจเย็นๆใจเย็นๆโอ้ตายแล้วใจโจจออยู่แม่โคกเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวใส่ถ่านให้นะ
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิตายละ
โอเคไหม
ก็ได้ไขควงเปิด
ของตาตา
เดี๋ยวก่อน
อะไรนะ
มันแสดง
แดงไม่ดี
แสดงไม่ดีนะ
อาคินอยากได้อะไรนะ
กล่องเครื่องมือ
กล่องเครื่องมือ
ช่วงนี้
ใครขาดแล้ว
โอ้โห
อย่าอย่ากดเลย
อยากกดเลย
อย่ากดเลย
ตาใส่ถ่านให้หรือยัง
เอานี้เอานี้เอานี้มาก่อนไหม
ขอบคุณครับตาตาก่อนลูก
คุณตาตายัง
เออเงี้ยตาตาอยู่ไหนอะ
ตายังไม่ได้ใส่ถ่าน
หอมแก้มหอมแก้มตาตา
เล่นตะวันใต้นะวันคำ
อ๋อตาใส่ถ่านแล้วเหรอใส่ยัง
อันนอกทางออกเป็นนะ ใส่เข้าไปกระจาย
ต้องใส่หัวก่อนลูก
มันต้องยังไม่ได้ใส่ถ่าน
ไม่ได้มันมัน
มันต้องใส่
ข้าวห่อมาสวยมากเลย
โอ้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งเดี๋ยวใส่ฮานใส่ฮานให้เสร็จก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแกะกัน
โอ้ลุงรักใส่สายลุงรักสถานก่อน
เดี๋ยวต้องใส่ฮานก่อนอย่าเพิ่งใส่ฮานยังไม่เสร็จ
ประกอบไม่เสร็จประกอบไม่เสร็จ
อยากได้ไง
เดี๋ยวใส่หัวก่อน
อัน
หัวเจาะก่อน
ขาดแล้ว
ใช่ อันนี้ใส่ถ่านแล้วครับเอ็มใส่ถ่าน
อุ้ยอะไรอะคิน
โอ้อะไรอะ ต้องซุ่มหนึ่งก่อนนี่
บท
มาซุ่มนั่นแหละ
เยอะมากเลย
เอาเอาออกให้หน่อยมันแกงอันนี้
มันคืออะไร
แต่ว่าแต่ว่าไปโรตัสเนี่ยอันกีบตุ๊กตาได้ตัวหนึ่ง
เอ๋
อาคิน
โอ้ยอย่ามาเก็บได้น่ะ
สองตัวเหรอแต่กีบแค่เหรียญเดียว
เรียนเดียวอันได้เลย
ทั้งสองข้าง
เก่งใจแล้วลูก
แรกก็ได้
เดี๋ยวของพี่บอลปีไทย
แต่แต่บอดบอดปลาไปที่ข้าง
เราไป
อุ้ยนี่เปิดตรงนี้เปิดตรงนี้ แต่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 อ่ะเปิดเปิดอ่ะหมุนหมุนหมุนอ่ะโยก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 นั่นแหละ
อ๋อที่คีบเหรอ
แม่
มาเลย
นั่นแหละนั่นแหละอืบ
โอ้ยพี่
หมุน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 
น้องทำไมข้ามป้าอ้อมอย่างนั้นนะลูกไม่เอา
หันมาฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ หมุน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 
ก็อีก
มันอยากได้อันเนี้ยคินอยากปล่อยใย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งลูก
บ้านในดูคืออย่างไร
มันจะเป็นปุ่มออกไป
เซียนจีดีนี่
โอเคนั่นแหละนั่นไง
มดยัง
เอาเราทุกคนระวัง
ยังเตี่ย
เกินเวอร์
แกนใหม่เร็วๆเอ้ยอีกอันนี่
นี่อีกอันหนึ่งแล้วแล้วแล้ว
แม่ระวังยิงก่อนลูก
อาคินไม่ยิงใส่คนอื่น อาคินต้องยิงใส่ผนังโอเคไหม
ไหนหน้าจอทีนี้นะ
แกต่อแก
เราไปเล่นอย่างอื่น
แกต่อแกต่อ
เราจะได้ secret หรือเปล่าเราไปเร็วๆซื้อเร็ว
อะไรอ่ะ
อยากกลับบ้านแล้วเดี๋ยว
อาคินอันสุดท้าย
อาคินแล้วพี่อยากจุ่มลาบูบู
คินกินอันนี้อันนี้
ว่างี้กูโดนละ
คือถ่าคือถ่าแต่ละคนคือแบบ
ปะถูกเอาลงใหม่บอจุน่ะเหรอ
แหลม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 ดูหน่อย
ยัง
แหลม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 อยู่
เดี๋ยวก็แกะแกะของนี้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราไปแกะนี่กันไปเลย
เอ๊ะอะไรอีกอันหนึ่ง
เอาออกก่อนเอาออกก่อน
เอ้ยว้าย
โอ้ยลูกโป่งแตกแก
โอเค
มันเด้งกลับคืน
พี่พี่พี่ต้องช่วยให้ช่วยแล้วนะแม่ช่วยด้วยโอเค
เอเลนอีลู
เย้
ลูจิอะไร
ช่วยด้วยช่วยด้วยเย้
โอ้ยซุปเปอร์ฮีโร่เก่งมาก
เอเลนเยเกอร์
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เร็ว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 
เย้เย้นี่ใครข้อมูลช่วยด้วยช่วยด้วยนี่เฉยเฉย
งงละ
เย้นี่ไงข้าวนี่ไงข้าวมูล.